ผมพลอยวิทยานายกวิทย์ทุ่งสงครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่
ทุ่งสงครับ
นู่นเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ครับ ก็เอคิลิสแล้วก็พี่เทรนเนอร์ด้วย
ก็คือในค่ายตัวใหญ่ช่วยๆกัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
26ครับ
เราสูงเท่าไหร่
173ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
64ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับมรดกเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคย
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ก็ดูอยู่ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เขาฝีมือครับ
แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็มีหมัดมีศอกครับ
คือเสริมเข้ามา
ครับ
แล้วอย่างล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่ไหม
ที่นี่ครับ
วันนั้นเราเจอใครไว้
แพ้เพชรดำครับ
เพชรดำมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ 134
อ๋อก็เวทนี้เลยแล้ววันนี้คิดว่ามีปัญหาเรื่องหนักไหม
ครับ น่าไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่มาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
ก็มาเกินคือเหมือนมาตามสไตล์เราอยู่แล้วนะคือมาวิ่งออกกำลังกาย
ครับ ครับ
คิดว่าไฟต์นี้น่าจะมาเกินประมาณเท่าไหร่
น่าจะซ้อมปอนได้
2 ปอนด์ก็คือเหมือนเดิมเลยไม่มีปัญหาเรื่องนี้วิ่งแป๊บเดียว
ครับ ครับ ครับ
ยังเราต่อยมวยมารวมทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ทั้งหมดครับ
เป็นร้อย
น่าจะเกินแล้ว
หลักร้อยเนาะ
ครับ
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ3 โลกว่า
3 โลกว่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ นครศรีธรรมราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมกันนะผมชนะกับใต้ได้
ไฟต์นี้ต้องเกิดแล้วเนาะ
ครับ
เราไม่ได้เกิดกี่ไฟต์แล้วเนี่ย
น่าจะ3ครับ2
สองไฟต์ติด
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
ไฟต์นี้ต้องเกิดแน่นอน
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม